กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Prapat Fam channel แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นต่อในอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่คอย support และเป็นกำลังใจให้กับ Prapat Fam channel ช่องผมนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าในโหมดแคมเปญเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาเล่นดัง สุดท้ายนะครับ ก็คือเจอกับหัวหน้านะครับ ก็คือเจอกับตัวบล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ การยิงหยัดครั้งสุดท้ายนะ การสู้รบครั้งสุดท้ายศัตรูทั้งหมดของคุณจะร่วมมือและ คำปฏิญาณว่าจะทำลายคุณและยึดดินแดนของ พวกเขานะ โอกาสเดียวคือต้องใช้เทคโนโลยีทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมานะ เพื่อชนะศัตรูแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปทำลายรูปปั้นกันเลย มา let's go ว้าวว้าว อันดับแรกเดี๋ยวเราซื้อนักขุดทองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ซื้อนักดาบนะแล้วก็ต้องมีนักขุดทองกับนักดาบนะ เพื่อว่าแบบใช้ตัวนักดาบไปกวนตีนนะหรือว่าเปิดก่อนได้ปูดประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวนักขุดทองแล้วก็ ขุดไปเลยนะ ขุดไปดิจิตอลขุดไปดิจิตอลนี่นักดาบเราออกมาแล้วนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราก็ดูไปเลยนะ มาอุ้ยศัตรูมาเหรอ มาดินี่จริงก็มา ตามข้ามานี่ตามข้ามานี่ เพราะว่าเราต้องหลอกล่อให้เขาตามเรานะ ไม่อย่างนั้นนี่คือแบบเขาจะไปทำอะไร มาเจ้าก็ตามข้ามาดี เดี๋ยวข้าจะไปทำอะไรนะขุนทองเขาก่อนนะ มาดีมาดีแทงเข้าไปมันได้ดาบมาเราใส่หมดอะไม่สนนะครับ มาดีมาดีใส่ครับแลกกันแลกกันว่าใครจะแข็งกว่ามาดีมาดีแลกกันมาแข็งกว่านะ มาดีมาดีนี่สับเข้าไปตามข้ามาดีมาวิ่งตามข้ามาโอเค อันนี้ก็เป็นหัวหน้าบอสด่างยากนะถ้าเราชนะได้ก็คือแบบเราจะผ่านด่างยากแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นแบบด่างยากมากแต่เรายังมีอะไรนะโหมด เอาชีวิตรอดนะครับ ก็คือเราเหลือโหมดเอาชีวิตรอดนะเดี๋ยวเราจะเล่นโหมดในชีวิตรอดด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราติดตามได้เลยนะเดี๋ยวมาเข้าเกมกันต่อเพราะว่าเรานอกเรื่องเยอะนิดหนึ่งละให้เขาตามเรานะ เราต้องหนีโอ้ย โอ้ฝั่งศัตรูเขาโจมตีเราแล้วนะ เราต้องถอยทัพก่อนเดี๋ยวเรารอแบบซื้อนักขุดทองซื้อนักดาบนักธนูแล้วก็นักหอกของเราให้พร้อมกันนะเราค่อยโจมตีกลับนะมาดีมาดีสับล้อสับป้องเราดีนี่จริงก็สับมาเลยมา นี่นักขุดทองเขาเหลือ2ตัวเองมาดีมาดีมาเราต้องพร้อมที่จะโจมตีแล้วมาดีนักหอกเราไปทางนักหอกเขานะมาดีธนูยิงฟรีครับมาใส่เข้าไปใส่เข้าไปมาจากนี้ใส่เข้าไปมาดีมาดีแทงหลังแทงหลัง แทงหลังแทงหลังมันจะได้แบบเลือดลดเลือดเยอะนี่ดอกหนึ่งตายมาสวยจากนี้เราก็กลับมาปกติได้นะเมื่อกี้เราเปิดก่อนได้ปูดไงเพราะว่าเราวิ่งไปเปิดก่อนแล้วว่าเขานะเขาเปิดก่อนได้ปูดดิเขามาเปิดก่อนเราไง มาจากนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัว นักขุดทองไปโจมตีกับเขานะมาดีวิ่งแบบดิจิตอลหลบซ้ายหลบขวาอย่างนั้นนะมาจังหวะนี้นะครับเราก็จะไปแทงก่อนแทงนัดธนูนะมีแทงเข้าไปมาอีกดอกหนึ่งสิแทงตายมาเขาติดพิษด้วยนะมันแบบมงโชมาดิแทงหัวโอ้สวยมากจังหวะนี้มงโชแทงหัวนะโหโคตรสวยครับมาดิเดี๋ยวเราทำลายรูปปั้นก่อนนะหลบไปดิจิตอลแล้วก็ทำลายรูปปั้นนะครับ มาเราจะทำลายรูปปั้นก่อนนะมาดิหลบซ้ายหลบขวาให้เขาออกมาดิเขาไม่ออกมาสักทีอะ มาดิมาดิออกมาแล้วเหรอจังหวะนี้มาแทงมา มาดิมาดิมาแทงอย่างเดียวอ่ะเราไม่โยนหอกละแทงวิ่งเขาจะหนีกลับเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปแทงกันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแทง สาเหตุที่เราจะ เดี๋ยวจะมีตัวหัวหน้าตัวบล็อกนะจะออกมานะเราก็เลยต้องแทงอย่างนี้ก่อนนะแทงแบบให้รูปปั้นเขาแตกอะใช้ตัวนรกที่ประหยัดที่สุดแล้วก็ใช้นรกที่น้อยที่สุดอะเพื่อไปต่อสู้เนาะเพื่อจะได้แบบ ทำลายรูปปั้นบล็อกได้นะแล้วก็แบบทำลายรูปปั้นนี้เสร็จปุ๊บบล็อกออกมาปุ๊บใหม่เราก็จะได้แบบโจมตีกับตัวหัวหน้าบล็อกอะนะโอ้ฝั่งศัตรูออกมาเยอะเลยนะเพราะว่าเราทำลายถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะมาดีมาดีนี่จริงก็มาดีมาดีใส่หมดนะครับกองทัพเราก็มาแล้วไงมาบวกกันเลยมาจากวันนี้ใส่เข้าไปโอ้ยยักษ์เขานะยักษ์เขาเจอธนูยิงเข้าไปมาอุ้ยเขามีพ่อมดออกมาด้วยนี่นาถอยก่อนถอยก่อนถอยตั้งหลักก่อน มาบวกกันเลยมาดีมาดีอุ้ยเราเดี๋ยวเราต้องฆ่าตัว พ่อมดให้ตายก่อนนะมาดีจังหวะนี้เราต้องซื้อยักษ์เพิ่มเหมือนกันนะ มาดีมาดีธนูเรายิงไปก่อนเลยมาโจมตีเลยมาจังหวะนี้ มาใส่เข้าไปครับจังหวะนี้เราใส่เข้าไปโอ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวเราจะไปฆ่าตัวพ่อมดก่อนนะมั่งไส้แทงหลังหนึ่งดอกนี้โอ้ยมา มาดีมาดีมาดีมา ธนูยิงฟรีนะ มาดียิงยักษ์เหรอยักษ์จะตามเราอ่ะยักษ์จะตามเราก็ห่างหลังอันนี้ก็เสร็จ พลธนูของเราดีครับ มาดีมาดีมาดีเราต้องไล่ล่ามาดีมาดีใส่เข้าไปแล้วจังหวะนี้มา ยาเราก็ออกมาแล้วเหมือนกันนะเราพร้อมที่จะบวกกันเลยมาดีมาดีมาดีก็มาดีครับ จังหวะนี้เราก็ต้องหลบซ้ายหลบโยนหอกใส่หือไตมาดี มาพร้อมที่จะบวกหมดเลยอ่ะมาดีมาตอนนี้เราก็ได้เป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วนะเราจะไล่แทงเฉยๆเขาน่าจะไม่กลับบ้านแล้วแหละดูสาเหตุอย่างนี้นะเพราะว่าเขาไม่มีกองทัพอยู่ด้านหลังแล้วเพราะว่าเขาใช้กองทัพทั้งหมดแล้วนะ เขาก็เลยน่าจะไม่กลับแล้วเดี๋ยวเราจะทำลายรูปปั้นให้เสร็จก่อนแล้วเราจะถอยทัพนะนี่พ่อมดของเราก็มาเดี๋ยวเราจะถอยทัพแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัว นี้ทำลายรูปปั้นอย่างเดียวนะอุ้ยอุ้ยเขามาดีมาดีมาดี มาสาวมงโชมาดีอุ้ยตายเฉยมาเดี๋ยวเราจะใช้ยักษ์ไปโจมตีนะไม่ได้ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่ากองทัพเขาออกมานะเดี๋ยวเราสร้างกองทัพอีกนี้นะเดี๋ยวเราไปโจมตีเดี๋ยวเราคิดว่าใช้ตัวพ่อมดไปโจมตีไหมแบบหลบซ้ายหลบขวาไปโจมตีอ่ะ มันเท่ดีอะนะมาเดี๋ยวเราไปดูนะใช้ตัวพ่อมดดีกว่ามั้งแบบหลบซ้ายหลบขวาแล้วโจมตีท่อมมันอย่างนั้นอ่ะ มาจากวันนี้นะเดี๋ยวเราดูก่อนเดี๋ยวใช้ตัวพลธนูไปยิงก่อนนะมาพ่อมดเดี๋ยวใจเย็น ใช้พลธนูนะครับป๊บยิงเข้าไป ยิงเข้าไปสลับกันมาดีมาดีหลบซ้ายหลบขวายิงสลับกันนะนี่ยิงเข้าหัวยิงเข้ากระบังหัวมาดีเข้ากระโหลกมา skill น้ำแข็งนะskill น้ำแข็งกับพลธนูนะมาดีใส่ก็หมดอะใส่หมดอะครับจังหวะนี้อะยิง ยิงยิงอย่างเดียวยิงต้องหลบนะยิงแล้วก็หลบยิงแล้วก็หลบอย่างนั้นนะ ตอนนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆนะยิงตัดกำลังเรื่อยๆมาดีมาดี เราจะตัวแล้วเนี่ยเห็นไหม ยิงตัวละเอ้ยตายเลยเอาใหม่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 เดี๋ยวเราจะใช้ นี่อุ้ยหยิบผิด <laughs> โดนนักขุดทองเฉยเดี๋ยวเราใช้ตัวพ่อมดแล้วนะมาดิ หลบซ้ายหลบขวาแล้วโจมตีนะเราใช้ตัวพ่อมดละหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาหลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอลเดี๋ยวเราใช้ตัวพ่อมดโจมตีนะมาดีถ้าหลบผังจังหวะนี้ใส่นะ1 2 3ปัง อีกดอกหนึ่งหลบซ้ายหลบขวาก่อนเดี๋ยวพลธนูยิงเราตายเราต้องหลบซ้ายหลบขวาก่อนมาดีมาดี เอาอีกดอกไปเดี๋ยวเราต้องทำอะไรพลธนูด้วยนะนี่ตายมาจากวันนี้สวยเขาไม่มีแล้วจากวันนี้เราก็ทำลายรูปปั้นไปเชียวๆไม่ใช่ทำลายรูปปั้นแบบทำลายศัตรูไปเชียวๆนะออกมาดีไม่ออกมาพระเจ้าก็ตายเลยครับถ้าอยู่อย่างนั้นน่ะ อุ้ยพลธนูเขาออกมาเฉยเราต้องหลบซ้ายมาดีหลบซ้ายหลบขวาก่อนโอ้ยเจ็บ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 ถ้าอีกดอกหนึ่งน่าจะตุยแน่นอน มาดีหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ต้มมา ตุยไหมไม่ตุยนะครับโอ้หลบได้อยู่นะยังหลบซ้ายหลบขวาทันอยู่นะพอมดของเรานี่ไม่ กลัวเลยโอ้ยกำลังจะบอกว่าไม่กลัวเก่งกล้ามากแต่ที่ไหนตายละเดี๋ยวเราซื้อตัวพ่อมดเอาใหม่นะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราซื้อพ่อมดตัวหนึ่งสำรองแล้วสำรองไฟแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราซื้อตัวพ่อมดหนึ่งตัวสำรองไว้แล้วนะมาจากวันนี้เราเหมือนเดิมเลยแผนเหมือนเดิม มาดีเราต้องทำลายพลธนูก่อนนะทีหนึ่งอุ้ยพลธนูตายไหมเลยตัวหนึ่งนะที่ไม่ตายอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหันหลังโดนเขาโดนยิงนี่คือเจ็บมาดีเฮ้ยตายเลยมาดีอุ้ยตอนนี้นักขุดทองของเราก็มาแล้วนะเพราะว่าทองแถวบ้านเราหมดละ <laughs> เขาเรียกว่าแถวบ้านเฉยว่ะจริงๆต้องบอกว่าแถวเมืองเรานะเมืองแรกเรานะเมืองกับเมืองแรกเราอะหมดนะเราก็ต้องเลยต้องมาขโมยทองอย่างนี้มาดีมาดี อุ้ยได้จริงก็ไม่ต้องทำอะไรนักขุดทองของข้าดีตามข้ามานี่ตามข้ามานี่อุ้ย โดนธนูยิงจ่อหัวเลยมาดีไม่เป็นไรมา กองทัพข้ามาช่วยข้าทีมาจังหวะนี้กองทัพเราก็วิ่งมาแล้วนะใส่เข้าไปมาดีมาดีมาเดี๋ยวเราจะทำอะไรรูปปั้นเสร็จปุ๊บนะ เราก็จะถอยหลังกลับไปตั้งรับนะเราแล้วก็ให้ตัวหัวหน้าบล็อกออกมาแล้วเราค่อยแบบโจมตีอย่างนั้นนะเพราะมันต้องใช้แผนกลยุทธ์นะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราโตยทั้งทีมเนอะ มาดีมาดีใส่เข้าไปหัวหน้าบล็อกจะออกมาแล้วจากวันนี้เราต้องถอยทัพก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยโจมตีนะเพราะว่าหัวหน้าบล็อกออกมาแล้ว มา ต้ม กระเด็นมาจังหวะนี้ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าบอสก็จะออกมานะเราก็จะ ถอยตั้งหลักก่อนนะแล้วก็เราค่อยโจมตีนะเพราะไม่อย่างนั้นนี่เดี๋ยวแบบตุยหมดนะเห็นดูเนอร์ดูเนอร์รอดูนะ นี่ทึบทีเดียวแม่งตายหมดเลยอ่ะโอ้ยตัวเจียวกระเจงของเราอ่ะโดนหัวหน้าบอส กระทืบทีเดียวแม่งตายเกือบหมดเลยไม่เป็นไรแต่พ่อมดทำไมไปใกล้ขนาดนั้นอ่ะพ่อมดอ่ะออกมาดีพ่อมดถอยก่อน เดี๋ยวเราต้องแบบใช้หนึ่งตัวห่างหลังนะ มาดีใส่เข้าไปจะมาดีมาใส่เข้าไปมาดีบวกเหรอมาดีมาอู้กระเด็นไกลมากพลธนูเรายิงฟรีนะจังหวะนี้จะฆ่าได้ไหมจังหวะนี้โอ้ยหัวหน้าบล็อกของเขาเหลือเรื่องนี้เดียวนะจังหวะนี้ยิงหลังยิงหลังเลยโอเคสวยจังหวะนี้ชนะเฉยเลยเป็นด่างที่ยากแต่เราคิดว่ามันง่ายนะเราอยากเจอยากกว่านี้ครับ มาดีจังหวะนี้เราก็จะโยนหอกใส่หัวนะมาดีมาดีปากเข้าหัวเลยมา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 ข้าจะกินเจ้าข้าจะกินเจ้าเจ้าต้องโดนข้ากินฮ่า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 ปัง พุ่งมากจะกินข้าเหรอตายซะ ชนะเฉยเย้โว้ ลิโก้เราก็ทำอะไรภารกิจด่างยากมาทุก ตั้งแต่ ต้นมาถึงตอนท้ายเนี่ยเราก็สามารถทำภารกิจเสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะครับโอเคก็ EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อใน EP ถัดไปกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรกันอ๋ออันนี้ก็เป็นคลิปที่เราดองไว้นะที่เรายังไม่ได้อัปเดตมาคลิปต่อไปแล้วก็จะเป็นอัปเดตมานะครับ FC ทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้กับ Prapat Fam channel ช่องผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับช่อง Prapat Fam channel นะครับแล้วก็พอผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ทุกคนนะครับกดกระดิ่งนะครับติ้งติ้งนะครับก็ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม